สวัสดีค่ะ รายการ TEMCA Variety ในช่วงช่างธรรม ใน EP นี้นะคะ พระอาจารย์นิวัฒน์จักกวโร เจ้าอาวาสวัดปฐมวิเวกจังหวัดสระบุรี จะมีธรรมะดีๆอะไรมาสอนพวกเราขอเชิญไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
มาพูดเรื่อง อดทนทำความดี เราจะเห็นว่ามีดหรือดาบที่เราเห็นที่มีความ แกร่ง มีความคม ก็เกิดจากเหล็ก ที่ช่าง ตีมีดเนี่ย นำมา ทุบด้วยค้อน ทุบแล้วทุบอีกผ่านไฟ ที่มีความร้อนอุณหภูมิสูง ทุบเพื่อที่จะขึ้นมาให้เป็นรูป มีดหรือดาบที่มีความคมแล้วก็มีคุณภาพ ที่ดีเหมือนกับคนที่ เกิดขึ้นมาในโลกนี้เนี่ยก็ต้องผ่านอุปสรรคผ่านความทุกข์ผ่านความ ร้อนไม่ว่า จะเป็นความร้อนจากสภาพดินฟ้าอากาศหรือว่าความร้อนอกร้อนใจก็เปรียบเสมือนว่าเรานี่ถูกทุบด้วยปัญหานานาประการทุบด้วยอุปสรรคต่างๆนะถ้าเรามีความอดทนหรือมีสติมีปัญญาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มาทุบเราให้พังทลายลงไป แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาทุบให้เราสามารถที่จะขึ้นรูปเป็นมีดหรือเป็นดาบที่มีความแข็งแกร่งมีความคมสามารถตัดปัญหาแล้วก็อุปสรรค ให้ขาดลงไปได้ ฉะนั้นเนี่ยเหล็กที่ทนไฟเนี่ยก็จะกลายสภาพเป็นมีดที่ดีมีดที่มีความคมมีคุณภาพชีวิตของคนเราที่อดทน ต่ออุปสรรคขวากหนามที่มากั้นเนี่ยก็จะกลายสภาพเป็นชีวิตที่มีความมั่นคงและมีความงดงามได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความอดทนหรือว่าขันติเนี่ยก็คือว่าการที่เราสามารถรักษาสภาวะความเป็นปกติของเราได้โดยที่ว่าเมื่อเราถูกกระทบกระทั่งกับ อารมณ์ทั้งหลายเนี่ยก็จะมีความมั่นคงไม่หวั่นไหวไปกับคำติชมหรือว่าสิ่งที่ดีร้ายที่ผ่านเข้ามาเนี่ยเมื่อเรา ทำความดีแล้วคนอื่นเห็นว่า ไม่ดีเนี่ยความดีของเราก็ไม่ได้ลดลงไปแต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ดีหรือทำบาปแล้วคนอื่นมาชมว่าดีบาปที่เราทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ลดลงไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราถึงต้องมี สติอดทนอดกลั้นในการทำความดีของเราเนี่ยท่านว่า ผู้ใดโกรธตอบผู้ที่โกรธแล้วผู้นั้นกลับเป็นคนเลวกว่าผู้ที่โกรธก่อนส่วนผู้ที่ไม่โกรธ ต่อผู้ที่กำลังโกรธผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ชนะสงครามที่ชนะได้ยากยิ่งนั้นท่านถึงให้ใช้ความสงบนิ่งเนี่ย ความวางเฉยเนี่ย ในการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆดังนั้นโอวาทของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในโอวาทปาติโมกข์ก็คือว่าขันติคือความอดทนอดกลั้นเนี่ยเป็นตบะที่เผากิเลสอย่างยิ่ง ขันตินี่ก็จะเป็น ตบะที่ทรงพลัง งั้นผู้ที่มีความอดทนเนี่ยนะก็จะเห็นปัญหาที่ผ่านเข้ามาตามความเป็นจริง นะเราจะเห็นว่ายุคนี้ เป็นยุค ของโลกที่มีความเร็วแข่งขันกันด้วยความเร็วเป็นยุคของอินเทอร์เน็ตยุคของโซเชียลมีเดียคนเราก็จะทำให้มีคนใจร้อนขึ้นความอดทนน้อยลงคนรุ่นใหม่นี่ก็จะเป็นอย่างนั้นทำอะไรก็ไม่สามารถทำให้สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันได้คอยที่จะ เปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ก็จะเสียเวลาที่จะให้คนอื่นมาคอยกดไลค์ให้ตัวเอง นั้นความอดทนความขยันนี่จึงเป็นกุญแจ ไปสู่ความสำเร็จได้ ท่านว่าน้ำที่อยู่ในสระหรือร่มไม้ร่มไทรเนี่ยหรืออาคารที่ก่อด้วยอิฐจะให้ความอบอุ่นในฤดูหนาวแล้วก็ให้ความเย็นความสบาย ในฤดูร้อนแต่ผู้ที่ มีขันติ หรือมีความอดทนเนี่ยจะให้ความสุขความสงบเย็นใจกับผู้ปฏิบัติได้ทุกฤดูกาลเลย งั้นพ่อแม่ก็จึงควรฝึกให้ลูกที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยให้อดทนไม่ทำตามใจตัวเองพยายามเนี่ยให้ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดเป็นผู้ที่รู้จักรอคอย ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้คนที่ไม่มี รากฐานของความอดทนเนี่ยก็เหมือนกับว่า เมื่อเรา เกิดความเจ็บป่วยเกิดทุกขเวทนาเกิดความปวดเกิดความเมื่อยขึ้นมาผู้ที่มีความอดทนอดกลั้นก็จะไม่บ่นไม่หงุดหงิดง่ายถือว่าถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยด้วยแล้วเราหงุดหงิดใจด้วยก็ถือว่าป่วยสองชั้นคือทั้งป่วยทั้งร่างกายด้วยแล้วก็ป่วยทางจิตใจด้วยคนที่เข้ามาดูแลรักษาพยาบาล หรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเกิดความเบื่อหน่าย ขันติจึงเป็น บารมีของผู้ภาคเพียรเป็นกำลัง ของผู้บำเพ็ญพรตนะก็คือว่าผู้ที่ปฏิบัติที่จะบำเพ็ญพรตเนี่ยก็ต้องมีการอดทนต่ออำนาจของกิเลสอดทนต่อความชั่วทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอบายมุขต่างๆอดทนต่อการรักษาจิตของเราให้ผ่องใสตลอดเวลาซึ่งจะเป็นเหตุทำให้กุศลกรรมมีความเจริญขึ้นท่านถึงว่าความอดทนนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญขันติคือความอดทนเนี่ยเปรียบเสมือนมือข้างซ้าย สมาธินี่เปรียบเสมือนมือข้างขวาทั้งสองมือนี้ก็จะเกื้อหนุนกันไป นี่ถ้าเกิดว่า เราจะชำระล้างมือทั้งสองเนี่ยก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดการปฏิบัติธรรมหรือว่าการที่จะ ทำจิตของเราให้มีความสะอาดหรือพัฒนาจิตให้มีธรรมะสูงขึ้นไปก็เช่นกัน ก็ต้องอาศัยทั้ง ความอดทน คือขันติแล้วก็สมาธิแล้วก็จะเกื้อหนุนให้สำเร็จมรรคผลโดยไม่ยากเหมือนกับคำสอนของหลวงปู่แหวนที่ท่านกล่าวไว้ว่า ความอดทนความขมขื่นเนี่ยจะเกิดขึ้นในเบื้องต้นของการทำความดี นะแต่จะได้รับความชื่นชมในบั้นปลาย
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับธรรมะดีๆ หวังว่าทุกท่านจะได้นำข้อคิดไปปฏิบัติกันนะคะ และขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆ บริษัทที่การสนับสนุนรายการเป็นอย่างดีเสมอมา ฝากติดตามรายการ TEMCA Variety ในช่วงช่างธรรมใน EP ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ